สวัสดีครับ ขอแนะนำตัวนะครับ ครัวน้องใหม่นะครับ ครัวอิสรามิวสิกนะครับ วันนี้จะ พาทำเมนูลาบปลานะครับ วันนี้เราใช้ปลา นวลจันทร์สองตัวนะครับ เยอะเลยนะครับ ในส่วนขั้นตอนนะครับ ลำดับแรกเราก็จะสับ แร่แล้วก็สับให้ละเอียดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสับไว้แล้วนะครับ นะครับ เราสับไว้แล้ว เราจะลาบนะครับ วันนี้ไม่ใช่ก้อยนะครับ ถ้าก้อยมันจะดิบไม่แนะนำให้กินก้อยนะครับ เพราะมันจะมีพยาธิเราต้องกินสุกนะครับ ในส่วนของเนื้อนะครับ เราจะใช้ในการลาบ ในส่วน อของหัว และก้างนะครับ เราจะ ต้มน้ำซุปนะครับ เราจะต้มน้ำซุป นะครับ ส่วนผักเครื่องปรุงเราจะเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ ในส่วนขั้นตอนนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ เอาส่วนที่เป็นหัวเป็นก้างนะครับ เราจะต้มน้ำซุปนะครับ ครับ ในส่วนของหัวนะครับ เราจะ ทำการต้มนะครับ ต้มน้ำซุปนะครับ ต้มน้ำซุปใส่แล้วนะครับ ดูหน้าตาน่าอร่อยมากเลยนะครับ ต้มน้ำซุป นะครับ พอเราเราจะต้มทิ้งไว้ ให้สุกนะครับ แล้วเราจะ ค่อยจะมาทำการราบปลานะครับ ต้มของเรานะครับ ต้มน้ำซุปของเราสุกแล้วนะครับ ดูน่าอร่อยมากเลยนะครับ ในส่วนของต้มน้ำซุปเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนของการลาบนะครับ นะครับ ขั้นตอนของการลาบ อันดับแรกนะครับ เราต้องทำ ปลาที่เราสับนะครับ ปลาที่เราสับเราต้องทำให้มันสุกก่อนนะครับ โดยเอาน้ำซุป นะครับ น้ำซุปของเรามาลวกนะครับ เพื่อให้เนื้อปลาสุกนะครับ ก่อนที่จะทำการลาบนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะสังเกตดูนะครับ ถ้าเนื้อปลาสุกมันจะเป็นสีขาวๆนะครับ จะเป็นสีขาวๆ นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราทำให้ เราเนื้อปลานะครับ ที่เราสับทำให้สุกก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใกล้จะสุกแล้วจะออกมารูปแบบนี้นะครับ นะครับ พอพอเนื้อปลาเย็นแล้วนะครับ เสร็จแล้ว จะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ ซึ่งเครื่องปรุงเราจะมี ข้าวคั่วนะครับ ถ้าจะให้ดีเราคั่วเองนะครับ มันจะหอมเลยแหละครับ อย่างที่สองนะครับ ขาดไม่ได้พริกป่นนะครับพริกป่น นะครับพริกป่น อย่างที่สามเกลือนะครับ เกลือ เพิ่มรสชาติของความอร่อยนะครับ เกลือส่วนมากจะแนะนำให้ใช้เกลือนะครับ ถ้าใช้น้ำปลาแล้วมันจะไม่อร่อย อย่างที่สี่นะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผงชูรสนะครับผงชูรส แล้วก็สุดท้ายนะครับ ที่เราจะต้องได้ใส่ก็คือ อผักนะครับ ผักที่เราจะใส่ลาบนะครับ เอาเริ่มขั้นตอนแล้วนะครับ อ่าลำดับแรกนะครับ ใส่เกลือก่อนนะครับเอาพอประมาณนะครับ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มนะครับ ลำดับที่สองนะครับ พริกป่นนะครับ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ พริกป่นเสร็จแล้วนะ แล้ว ข้าวคั่วครับข้าวคั่วเสร็จแล้ว คนให้เข้ากันนะครับ ดูหน้าตานะครับอุ้ยหอมเลยนะครับ ครับสุดท้ายนะครับ ผงชูรสนะครับใส่เยอะๆถึงจะได้อร่อยครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะ <laughs> นะครับ แล้วตามด้วย มะนาวนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ มะนาวครับ แล้วเราคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมดูนะครับ สุดยอดครับ สุดยอด พอเราได้ที่แล้วนะครับ อร่อยแล้ว สุดท้ายเลยนะครับ ใส่ผักครับ เป็นอันเสร็จนะครับเป็นอันเสร็จใส่ผักเสร็จแล้ว ทั้งหมดแล้วนะครับ ต้มปลากับลาบปลาครับ เดี๋ยวเราได้ ต้มปลากับลาบปลานะครับ เสร็จแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูน่าอร่อยมากเลยนะครับ
ว่าเสียงหยำพรวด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 เดี๋ยววะ
ครับ ต้มปลานะครับ
ปลาอย่างนี้
ปลานวลจันทร์ครับ
กินบ่น้อแมว มีคนกินบ่น้อแมวแบบนี้
ท่านได้ปรุงเอาไทย เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ โอเคครับ